Bonjour tout le monde, bonjour mes amis. สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกๆคนเลย วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยววัดศรีอุทุมพรนะ อยู่จังหวัดนครสวรรค์จ้ะ เป็นวัดหลวงพ่อจ้อย แล้วก็พาเพื่อนๆมาทำบุญกันนะ แบ่งบุญกันจ้ะ ใครอยากจะมาร่วมบุญหลวงพ่อกำลังสร้างโบสถ์ใหม่นะ ต้องการเงินร่วมบุญกันป่ะ เราไปว่าไปลอดโบสถ์กันเถอะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูนะ Je vous fais promener au temple วัดศรีปทุมพรอนครสวรรค์ Regardez, on va traverser dedans. Maintenant dedans. Allez โชคดีโชคดี สาธุสาธุ เพื่อนๆเราพาเข้าโบสถ์นะ โชคดีด้วยกันนะจ๊ะ โอ้ย อันนี้ภายในโบสถ์นะเพื่อนๆ นี่ งดงามตามท้องเรื่อง สาธุ อันนี้แล้วก็มีพ่อแก่ นี่ สาธุ อันนี้เป็นรูปหลวงพ่อจ้อยกับพระอาจารย์สมศักดิ์นะ อันนี้ก็เป็นหุ่นที่เจ้าภาพได้สร้างเอาไว้นะเพื่อนๆ โอเค เราจะลอดออกทางนี้นะ C'est le chemin de sortie, un autre chemin. ลอด โชคดีมีชัยนะ สาธุสาธุสาธุ ก็มาออกอีกทางนึง นี่ เห็นไหม นี่ นี่ อ้าว นะเพื่อนๆ โอเคจ้ะ Gros bisous à vous tous นะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้ะ ใครอยากมาร่วมทำบุญมานะวัดศรีอุทุมพร ศรีอุทุมพร temple นครสวรรค์ Gros bisous à vous tous. À bientôt. Bisous เจ้า Bonjour tout le monde, bonjour mes amis. สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกๆคน Aujourd'hui, je suis encore au temple. On fait visiter un peu au temple.
เพื่อนๆยังอยู่วัดศรีอุทุมพรอยู่เนาะ โอเคพาขึ้นมาดูโบสถ์ด้านบน ก็โบสถ์ข้างบน เนี่ยอันนี้ด้านใน C'est super joli, vous voyez นะ วัดศรีอุทุมพรนครสวรรค์ Il y a le coq de หลวงพ่อจ้อยเดดัง พาไปดู โบสถ์ด้านในนะเพื่อน โอเค ใครผ่านไปผ่านมาแวะมานมัสการนะศพหลวงพ่อจ้อยยังอยู่ที่นี่อยู่ในโลงแก้วนะเพื่อนๆพาเพื่อนๆมานมัสการกันนะให้โชคดีมีชัยกันนะเพื่อนๆทุกๆคนเลยจ้ะ ก็เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีสุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็อย่าเจ็บอย่าไข้เดินทางปลอดภัยขึ้นเหนือล่องใต้แข็งแรงกันทุกครอบครัวทุกคนเลยทุกหน้าทุกท่านทุกคนนะจ๊ะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองจ้ะสาธุสาธุสาธุแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆนะ แล้วเจอกันจ้า C'est le coq moine très célèbre s'appelle หลวงพ่อจ้อย Au temple วัดศรีอุทุมพรนะ Prenez soin de vous. Gros bisous à vous tous. อ้าวเจ้าเหมียวทำอะไรเนี่ย อะไร จ้า bisous.